เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเอ็นดู แล้วก็สร้างรอยยิ้มในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณครูชั้นอนุบาลท่านหนึ่งนะครับที่เธอนั้นได้กลิ่นตุๆแปลกๆนะครับโชยมาในห้องเรียน ก่อนจะค้นหาที่มาของกลิ่นดังกล่าวนะครับแล้วก็พบว่าแท้จริงนั้นที่มาของกลิ่นดังกล่าวนั้นมาจากกระเป๋าของนักเรียนคนหนึ่ง แถมพอเปิดออกมาดูนะครับบอกได้เลยว่ายิ่งตกใจหนักกว่าเดิมอีก งานนี้นะครับทำเอาหลายคนเนี่ยแห่เอ็นดูกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาใครหลายคนต่างเอ็นดูแล้วก็อดยิ้มตามกันไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อล่าสุดนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานเรื่องราวนะครับสุดน่ารักจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณครูชั้นอนุบาลท่านหนึ่งนะครับที่เธอนั้นได้ออกมาเล่าเหตุการณ์นะครับหลังจากได้กลิ่นเหม็นแปลกๆนะครับตุๆขณะที่เธอนั้นกำลังสอนเด็กอยู่ในห้องเรียน และได้หานะครับต้นตอของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั้น ว่าแท้จริงแล้วมันมาจากอะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็ได้ไปเช็คดูที่กระเป๋าสะพายของนักเรียนในห้องทุกคนนะครับจนกระทั่งพบที่มาของกลิ่นเหม็นแปลกๆดังกล่าวนี้นะครับซึ่งทำให้คุณครูนะครับยิ่งประหลาดใจหนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสาเหตุของกลิ่นเหม็นดังกล่าวนั้นมันเกิดจากสิ่งของนะครับหน้าตาแปลกๆแล้วก็สภาพค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับไม่คาดคิดว่าสิ่งของแบบนี้จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของนักเรียนคนนี้ได้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อทางคุณครูนั้นได้ถามหาเจ้าของกระเป๋าใบดังกล่าวนะครับก็ได้มีนักเรียนชายวัย5ขวบคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามาก่อนที่นักเรียนคนนี้นะครับจะรับสิ่งของแปลกๆนี้ไปกอดอย่างทนุถนอมราวกับว่ามันเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขาเลยทีเดียวแถมเจ้าตัวนะครับยังสาธิตให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นวิธีการใช้งานของแปลกๆนี้อีกด้วยซึ่งกลายเป็นว่าที่แท้ของแปลกๆนี้นะครับมันก็คือหมอนเน่าของเขานั่นเองที่เขานะครับรักแล้วก็ติดใจเอามากๆเห็นแบบนี้นะครับก็ทำให้คุณครูเนี่ยถึงกับขำแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักแล้วก็ความไร้เดียงสาของเด็กน้อยคนนี้อย่างมากเลยทีเดียว และทั้งนี้นะครับทางด้านของแม่ของเด็กชายคนนี้นะครับก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าเธอนั้นไม่คิดว่าเรื่องราวหมอนเน่าของลูกชายของเธอนะครับจะได้รับความสนใจมากขนาดนี้เพราะว่าหมอนเน่าใบนี้นะครับลูกชายของเธอนั้นรักมากตั้งแต่เขายังแบเบาะจนถึงตอนนี้เขาก็ยังพกมันติดตัวไปด้วยทุกที่และถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเธอจะนำเอาหมอนเน่าใบนี้ของลูกชายนะครับไปซักบ้างแต่ว่าคราบดำเหล่านี้ก็ไม่อาจเลี่ยงได้จนสุดท้ายก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นตุๆแบบนี้นั่นเองและถึงแม้ว่าทุกคนนะครับจะคิดว่าหมอนเน่าใบนี้จะเหม็นแล้วก็สกปรกมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าสำหรับลูกชายของเธอนั้นกลับไม่คิดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเขารักหมอนเน่าใบนี้มากจนถึงขั้นขอพกไปที่โรงเรียนด้วยทุกเช้าด้วยนั่นเองครับ